ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองขอนอบน้อมแด่พระธรรมอันเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วและขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์มีพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์ด้วยเสียงกล้าวสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะมาสาธยายพุทธ วจนะ ปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์เหมือนเช่นเคยนะครับต่อจาก อี พี ที่แล้ว นะครับวันนี้ก็จะมา สาธยาย ในหน้าที่สองศูนย์สองหน้าที่สองร้อยสองปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์หมวดที่ห้าการสิ้นกรรมตามแบบของปฏิจจสมุปบาท เป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับพระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ว่าดังนี้ ดูก่อนวัปปะ ถ้าท่านจะพึงยินดี ยอมข้อที่ควรยินยอม ถ้าท่านจะพึงยินยอมข้อที่ควรยินยอมและคัดค้านข้อที่ควรคัดค้านต่อเราอันหนึ่ง ท่านไม่รู้ความแห่งภาษิตของเราข้อใดท่านพึงซักถามเราในข้อนั้นให้ยิ่งขึ้นไปว่าข้อนี้เป็นอย่างไรเนื้อความแห่งภาษิตข้อนี้เป็นอย่างไรเล่าท่านผู้เจริญดังนี้แล้วไซการสนทนาระหว่างเราทั้งสองก็จะพึงมีได้ คันวัปปะสากยะได้ตกลงยินยอมในข้อนั้นแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตัดข้อความดังต่อไปนี้ ดูก่อนวัปปะท่านจะสำคัญข้อความนี้ว่าอย่างไร คืออาสวะทั้งหลายเหล่าใดเกิดขึ้นเพราะกาย สมารัมภะเป็นปัจจัย แล้วทำความดับแค้นเร่าร้อนเมื่อบุคคลเว้นขาดแล้วจาก กายสมารัมภะอาสวะทั้งหลายอันทำความคับแค้นเร่าร้อนเหล่านั้นย่อมไม่มี บุคคลนั้นย่อมไม่มีกระทำ ย่อมไม่กระทำซึ่งกรรมใหม่ด้วยและย่อมกระทำเก่าย่อมกระทำกรรมเก่าที่ถูกต้องแล้ว แล้วให้สิ้นไปด้วย ปฏิปทาเป็นเครื่องสิ้นกรรมอย่างนี้เป็นธรรมอันผู้ปฏิบัติพึงเห็นเองไม่รู้จักเก่าไม่ประกอบด้วยการควรเรียกกันมาดูพึงน้อมเข้ามาในตนเป็นธรรมที่ผู้รู้ทั้งหลายพึงรู้ได้เฉพาะตนดูก่อนวัปปะ อาสวะทั้งหลาย อันเป็นไปเพื่อทุกขเวทนาจะพึงไหลไปตามบุรุษในการต่อไปเบื้องหน้าเนื่องมาแต่ฐานะเป็นเหตุท่านย่อมรู้ซึ่งฐานะนั้นหรือไม่ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้าดูก่อนวัปปะ ท่านจะสำคัญข้อนี้ว่าอย่างไร คืออาสวะทั้งหลายเหล่าใดเกิดขึ้นเพราะ วจีสมารัมภะเป็นปัจจัย แล้วทำความคับแค้นเร่าร้อนเมื่อบุคคลเว้นขาดแล้วจากวจีสมารัมภะ อาสวะทั้งหลายอันทำความคับแค้นเร่าร้อนเหล่านั้นย่อมไม่มี บุคคลนั้นย่อมไม่กระทำซึ่งกรรมใหม่ด้วยและย่อมกระทำกรรมเก่าที่ถูกต้องแล้ว แล้วให้สิ้นไปด้วย ปฏิปทาเป็นเครื่องสิ้นกรรมอย่างนี้เป็นธรรมอันผู้ปฏิบัติพึงเห็นตนเอง พึงเห็นเองไม่รู้จักเก่า ไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกกันมาดูพึงน้อมเข้ามาในตนเป็นธรรมอันผู้รู้ทั้งหลายพึงรู้ได้เฉพาะตนดูก่อนว่าปะอาสวะทั้งหลาย อันเป็นไปเพื่อทุกขเวทนาจะพึงไหลไปตามบุรุษในกาลต่อไปเบื้องหน้าเนื่องมาแต่ฐานะใดเป็นเหตุท่านย่อมรู้ซึ่งฐานะนั้นหรือไม่ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าข้าดูก่อนว่าปะ ท่านจะสำคัญข้อความนี้ว่าอย่างไร คืออาสวะทั้งหลายเหล่าใดเกิดขึ้นเพราะมโนสมารัมภะเป็นปัจจัย แล้วทำความดับคับ แค้นเร่าร้อนเมื่อบุคคลเว้นขาดแล้วจากมโนสมารัมภะ อาสวะทั้งหลายอันทำความคับแค้นเร่าร้อนเหล่านั้นย่อมไม่มีบุคคลนั้นย่อมไม่กระทำซึ่งกรรมใหม่ด้วยและย่อม กระทำกรรมเก่าที่ถูกต้องแล้ว แล้วให้สิ้นไปด้วย ปฏิปทาเป็นเครื่องสิ้นกรรมอย่างนี้เป็นธรรมอันผู้ปฏิบัติพึงเห็นเองไม่รู้จักเก่า ไม่ประกอบด้วยการควรเรียกกันมาดูพึงน้อมเข้ามาในตนเป็นธรรมที่ผู้รู้ทั้งหลายพึงรู้ได้เฉพาะตน ดูก่อนว่าปะอาสวะทั้งหลายอันเป็นไปเพื่อทุกขเวทนา จะพึงไหลไปตามบุรุษในกาลต่อ ไปเบื้องหน้าเนื่องมาแต่ฐานะใดเป็นเหตุท่านย่อมรู้ซึ่งฐานะนั้นหรือไม่ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนวัปปะท่านจะสำคัญข้อนี้ว่าอย่างไรคืออาสวะทั้งหลายเหล่าใดเกิดขึ้นเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยแล้วทำความคับแค้นเร่าร้อนเพราะการเกิดขึ้นแห่งวิชาเพราะความสำรอกออกเสียได้หมดซึ่งอวิชชาอาสวะทั้งหลายอันทำความคับแค้นเร่าร้อนเหล่านั้นย่อมไม่มีบุคคลนั้นย่อมไม่กระทำซึ่งกรรมใหม่ด้วยและย่อมกระทำกรรมเก่าที่ถูกต้องแล้วแล้วให้สิ้นไปด้วยปฏิปทาเป็นเครื่องสิ้นกรรมอย่างนี้เป็นธรรมอันผู้ปรับ ฏิบัติพึงเห็นเองไม่รู้จักเก่าไม่ประกอบด้วยการควรเรียกกันมาดูพึงน้อมเข้ามาในตนเป็นธรรมที่ผู้รู้ทั้งหลายพึงรู้ได้เฉพาะตนดูก่อนวัปปะ อาสวะทั้งหลายอันเป็นไปเพื่อทุกขเวทนาจะพึงไหลไปตามบุรุษในกาลต่อไปเบื้องหน้าเนื่องมาแต่ฐานะใดเป็นเหตุท่านย่อมรู้ซึ่งฐานะนั้นหรือไม่ข้อนี้หามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนวัปปะ เมื่อภิกษุจิตหลุดพ้นโดยชอบอย่างนี้แล้วสัสส ส สัสตวิหารธรรม ทั้งหลายหกประการก็เป็นอันว่าภิกษุนั้นถึงทับแล้ว ภิกษุนั้นเห็นรูปด้วยจักษุแล้วไม่เป็นผู้ดีใจไม่เป็นผู้เสียใจ เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะ ฟังเสียงด้วยโสตะแล้วรู้รู้สึกกลิ่นด้วยฆานะแล้วลิ้มรสด้วยชิวหาแล้วถูกต้องสัมผัสผิวหนัง ด้วยผิวกายแล้วรู้สึกธรรมารมณ์ด้วยมโนแล้วไม่เป็นผู้ดีใจไม่เป็นผู้เสียใจเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะอยู่ภิกษุนั้น เมื่อเสวยซึ่งเวทนามีกายเป็นที่สุดรอบอยู่ย่อมรู้ชัดว่าเราเสวยซึ่งเวทนามีกายเป็นที่สุดรอบอยู่เมื่อเสวยซึ่งเวทนามีชีวิตเป็นที่สุดรอบอยู่ ย่อมรู้ชัดว่าเราเสวยซึ่งเวทนามีชีวิตเป็นที่สุดรอบอยู่ ย่อมเธอย่อมรู้ชัดว่าเวทนาทั้งหลายทั้งปวงอันเราไม่เพลิดเพลินแล้วจักเป็นของเย็นในอัตภาพนี้นั้นนั่นเชียว จนกระทั่งถึงที่สุดรอบแห่งชีวิตเพราะการแตกทำลายแห่งกายดังนี้ดูก่อนวัปปะ เปรียบเหมือนเงาย่อมปรากฏเพราะอาศัยเสาสดม ลำดับนั้นบุรุษถือเอามาซึ่งจอบและตะกร้า เขาตัดซึ่งเสานั้นที่โคนครั้นตัดที่โคนแล้วพึงขุดครั้นขุดแล้วพึงรื้อซึ่งรากทั้งหลายไม่ให้เหลือแม้ที่สุดสักแต่ว่าเท่าต้นแฝก บุรุษนั้นพึงตัดซึ่งเสานั้นให้เป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ ครั้นตัดซึ่งเสานั้นให้เป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่แล้วพึงผ่า ครั้นผ่าแล้วพึงจักให้เป็นซีกเล็กๆ ครั้นจักให้เป็นซีกเล็กๆแล้ว พึงผึ่งให้แห้งในลมและแดดครั้นผึ่งให้แห้งในลมและแดดแล้วพึงเผาด้วยไฟครั้นเผาด้วยไฟแล้วพึงทำให้เป็นผงเถ้าถ่านครั้นทำให้เป็นผงเถ้าถ่านแล้วพึงโปรยไปในกระแสลมอันพัดจัดหรือว่าพึงให้ลอยไปในกระแส อันเชี่ยวแห่งแม่น้ำดูก่อนวัปปะเงาอันใดที่อาศัยสดมเงาอันนั้นย่อมถึงซึ่งความมีมูลเหตุอันขาดแล้วถูกกระทำเหมือนตาลมีขั้วยอดอันด้วนกระทำให้ถึงความไม่มีมีอันไม่บังเกิดขึ้นต่อไปเป็นธรรมดานี้ฉันใดดูก่อนวัปปะข้อนี้ก็ฉันนั้นกล่าวคือเมื่อภิกษุมีจิตหลุดพ้นโดยชอบอย่างนี้แล้วสัสตวิหารธรรมทั้งหลายหกประการ ก็เป็นอันว่าภิกษุนั้นถึงทับแล้วภิกษุนั้น เห็น รูปด้วยจักษุแล้วไม่เป็น ผู้ดีใจไม่เป็นผู้เสียใจ ไม่เป็นผู้เอ่อเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะอยู่ฟังเสียงด้วยโสตะแล้วรู้สึก กลิ่นด้วยฆานะแล้ว ลิ้มรสด้วยชิวหาแล้ว ถูกต้องสัมผัสผิวหนังด้วยผิวกายแล้วรู้สึกธรรมารมณ์ด้วยมโนแล้วไม่เป็นผู้มีดีใจไม่เป็นผู้เสียใจเป็นผู้อยู่เบกขามีสติสัมปสัมปชัญญะภิกษุนั้นเมื่อเสวยซึ่งเวทนามีกายเป็นที่สุดรอบอยู่ย่อมรู้ชัดว่าเราเสวยซึ่งเวทนา มีกายเป็นที่สุดรอบอยู่ เมื่อเสวยซึ่งเวทนามีชีวิต ที่สุดรอบอยู่ย่อมรู้ชัดว่าเราเสวยซึ่งเวทนา มีชีวิตเป็นที่สุดรอบอยู่เธอย่อมรู้ชัดว่าเวทนาทั้งหลายทั้งปวงอันเราไม่เพลิดเพลินแล้วจักเป็นของเย็นในอัตภาพนั้นนั่นเทียว จนกระทั่งถึงที่สุดรอบแห่งชีวิตเพราะการแตกทำลายแห่งชีวิตดังนี้ ครั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วว่าปัสสากยะผู้เป็นสาวกแห่งนิครนได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเปรียบเหมือนบุรุษผู้ต้องการกำไรพึงเลี้ยงลูกม้าไว้ขายเขาไม่ได้กำไรด้วยเป็นผู้มีส่วนแห่งความลำบากเดือดร้อนอย่างยิ่งด้วยนี้ฉันใด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อนี้ก็ฉันนั้นคือข้าพระองค์ผู้ต้องการด้วยประโยชน์ได้เข้าไปคบหาซึ่งนิครนทั้งหลายผู้อ่อนด้วยปัญผู้อ่อนด้วยปัญญา ข้าพระองค์นั้นไม่ได้กำไรด้วยเป็นผู้มีส่วนแห่งความลำบากเดือดร้อนอย่างยิ่งด้วยข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าพระองค์ขอโปรยเสียซึ่งความเลื่อมใสในนิครนทั้งหลายผู้อ่อนด้อยปัญญา ในกระแสลมอันพัดจัดหรือว่าลอยเสียซึ่งความเลื่อมใสนั้นในกระแสอันเชี่ยวแห่งแม่น้ำข้าแต่พระองค์ผู้เจริญวิเศษนักพระเจ้าข้าวิเศษนักพระเจ้าข้าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำอยู่หรือว่าเปิดของที่ ปิดอยู่หรือว่าบอกหนทางให้แก่บุคคลหลงทางหรือว่าจุดประทีปอันโพลงขึ้นด้วยน้ำมันไว้ในที่มืดด้วยความหวังว่าผู้มีจักษุทั้งหลายจักได้เห็นรูปทั้งหลายฉันใด ธรรมอันพระผู้มีพระภาคประกาศแล้วได้ปริยาย เป็นอเนกก็ฉันนั้นข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ขอถึงซึ่งพระผู้มีพระภาคด้วยซึ่งพระธรรมด้วยซึ่งพระสงฆ์ด้วยว่าเป็นสรณะขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงถือข้าพระองค์เป็นอุบาสกผู้ถึงผู้ถึงสรณะแล้วจำเดิมแต่นี้ จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอดชีวิตดังนี้แล อันนี้ก็จบนะครับเรื่องของ การสิ้นกรรมตามแบบของปฏิจจสมุปบาทดังพรรณนามา ด้วยประการฉนี้แล้วเราจะมาทำสมาธิร่วมกันก่อนที่แล้วเราจะแผ่เมตตาร่วมกันนะครับสาธุปันเตกาเดพระผู้ดานเจ้า ผู้ประเสริฐบันนี้ผู้ข้าขอภาวนาพุทธานุสติกรรมฐานเจ้าดวงประเสริฐขอจงมา บังเกิดในจิตใจตนตัวแห่งผู้ข้าบัดนี้แต่ดีลีแด่เตอ ก็สมควรแก่เวลาเรามาแผ่เมตตาร่วมกันนะครับสาธุพันเตกาแด่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐบันนี้ผู้ข้าได้ภาวนาพุทธานุสติกรรมฐานเจ้าพระมารตลีแล้วเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแต่ดีลีแด่เธอสัพเพสัตตาสัตตาหุนตัวเวราสุกาชีวิโนขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่อย่างมีความสุขเถิดกตังบุญยังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเตขอให้สัตว์ทั้งสิ้นได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไว้แล้วนี้เถิดสาธุอนุโมทนามิกับทุกท่านที่ได้สดับรับฟังการสาธยายพุทธ ปฏิจจสมบัติจากพระโอษฐ์ครั้งนี้ขอให้ท่านเข้าถึงพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุอนุโมทนามิ